ฟังธรรม เอาข้อธรรมไปปฏิบัติ ข้อธรรมเนี่ยเป็นเรื่องของศาสนา ศาสนาเป็นเรื่องของคุณพระรัตนตรัยคุณของพุทธเจ้าคุณพระธรรมเจ้าคุณพระสังฆเจ้าเป็นเรื่องศาสนาศาสนาเป็นข้อธรรมข้อธรรมยังเป็นสมมติบัญญัติที่เป็นสมมติสัจจะ ซึ่งเป็นข้อธรรมที่มาจาก คุณ นั่นข้อธรรมเนี่ยเมื่อเรานำปฏิบัติแล้วเนี่ยเราจึงควรเคารพในข้อธรรมนั้นๆ เพื่อนำเราให้เราเนี่ย พ้นจากสิ่งไม่ดีในตัวเรา นั้นหลักข้อธรรมกับเรา ไอเราเนี่ยเป็นคนยังมีความรักโลภโกรธหลงยังมีความทุกข์มีความรักโลภโกรธหลงที่เป็นธรรมันตัวตนและอวิชชา ยังมีความเห็นผิดเห็นของไม่งามว่างามเห็นของไม่สวยว่าเห็นของไม่ใช่ตัวตนเป็นตัวตนเห็นทุกข์เป็นสุข เห็นสิ่งที่มันไม่เที่ยงว่าเที่ยงเนี่ยมันเป็นสัจธรรมของเราทำให้เราต้องทุกข์กับสัจธรรมของจิตเรา มันตัวจิตเราเนี่ยมันเป็นตัวสัตว์วัฏฏะมันเป็นกรรมของตัวเราเอง เมื่อเรามีกรรมเป็นของเราเป็นกรรมเป็นเผ่าพันธุ์เป็นเรื่องแห่งกรรมเป็นกรรมเป็นเดินเกิดและผลของกรรมก็ทำให้เราต้องเกิดต่อแก่เจ็บตายเป็นทุกข์อยู่อย่างนี้เราจึงมาสนใจธรรมะของพุทธศาสนาเพื่อเข้าถึงศาสนาในสัจธรรมของความหลุดพ้นจากกองทุกข์ หลักของธรรมเนี่ยเบื้องเป็นสมมุติแล้วเนี่ยเราต้องใช้ศรัทธาปัญญาเราเนี่ย เลื่อมใสในพระธรรมเพื่อน้อมนำไปปฏิบัติเพื่อให้เกิดกรรมกุศลกรรมให้จิตเป็นกุศลจิตเป็นธรรมชาติของนามธรรมธรรมคุณเป็นคุณ ทำดีแล้วชั่ว เราเอาหลักธรรมมาใช้ในเพื่อละชั่วเราละชั่วแล้วมันก็จะดีนั้นข้อธรรมเพียงเป็นข้อปฏิบัติเป็นธรรมสายกลางไม่ใช่เป็นธรรมันตัวตนของใครธรรมะมีธรรมชาติสมมติและปรมัตถสัจธรรม เบื้องต้นสมมติ มันมีสภาวะธรรมของศรัทธาปัญญาเราที่เป็นตัวสภาวะอันนี้เขาเรียกกรรมหรือจิตของตัวเราเนี่ยต้องมีสมาธิฐิพอเราให้ทานก็ดีรักษาศีลก็ดีเนี่ยเราทำเพื่อให้เราเนี่ยหลุดพ้นจากความไม่ดีในตัวเราเช่นความเห็นแก่ตัว หรือความตระหนี่ถี่เหนียว หรือความเห็นผิดอะไรบางอย่างในตัวเราเนี่ยนะความทุกข์ที่เกิดจากความเห็นผิดหรือว่าความตระหนี่ถี่เหนียวในตัวเราเนี่ยแหละ เมื่อมันเป็นสัจธรรมแล้วเนี่ย ก็ขอให้เราใช้สัจธรรมนี้เรื่อยไป ต่อไปธรรมะพูดเนี่ยมันเป็นสัจธรรมมันจะครบรอบ มันจะปริวัติของมันไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ เพราะธรรมะมันมีสมมุติปรมัตถสัจธรรมมันจะครบรอบเป็นสัจจะ ดังนั้นเวลาเราศึกษาธรรมะข้อธรรมเนี่ยมันเป็นสมมุติเราจะเป็นสภาวะธรรม เราต้องเข้าใจสมมุติกับสภาวะธรรมมันคือศาสนาพุทธกับพุทธบริษัท พุทธบริษัทเป็นสัตว์วัฏฏะยังมีรักโลภโกรธหลงยังมีทิฏฐิตัณหามานะยังมีความเห็นผิดยึดติดเป็นทุกข์เป็นตัวตนเป็นเรื่องที่รักมักที่ชังอคติเป็นมิจฉาทิฏฐิบางทีหลักธรรมเรียกเป็นมลทิน มลทินบ้างเป็นอาสวะบ้างเป็นกิเลสบ้างเป็นอนุสัยบ้างเป็นความผิดเห็นผิดบ้างเนี่ยเป็นตัวกรรมของเราอยู่ นั้นเวลาเอาตัวเราเนี่ยไปศึกษาธรรมะสมมุติเนี่ยมันต้องเข้าสู่กระบวนการสมมุติและปรมัตถ์และเป็นปรมัตถ์สภาวะธรรมและเป็นสัจธรรม กฎของกรรมมันมีเข้ามาอย่างนั้นเพราะศาสนามันมีสมมุติปรมัตถสัจธรรมกรรมเราก็ต้องเป็นสมมุติและปรมัตถสัจธรรมงั้นเราเข้าถึงสมมุติปั๊บคือทานศีลในหลักพุทธศาสนาเนี่ยสมมุติเนี่ยศาสนาเนี่ยตัวเนี้ยถ้าเราตีความว่าทานตัวนี้หมายถึงว่าการแบ่งปันช่วยเหลือสงเคราะห์ก็คือกรรมที่เป็นกุศลกรรมจิตก็เป็นกุศลจิตคือคุณธรรมของใจเช่นความเมตตาความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่อย่างนี้นี่มันเป็นสมมุติปรมัตถสัจธรรม นั้นธรรมะมันจะหมุนรอบไปอย่างนี้เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมันเป็นสัจจะมันเรื่อยๆเวลาเราพูดถึงสมมุติคือสัจธรรมพุทธศาสนาเนี่ยอย่าติดเพียงแค่สมมุติเพราะเราเป็นพุทธบริษัทที่เป็นเรื่องสัตว์ที่มันยังมีรักโลภโกรธหลงมีอัตมันตัวตนมีความเห็นผิดยึดติด เป็นความเห็นแก่ตัวอย่างเงี้ยนะมันก็ไปไหนเกิดทุกข์ในตัวกรรมของเราอยู่แล้วนั้นจงใช้กรรมของเราเนี่ยเรียนรู้ธรรมเพื่อให้เขาถึงสัจธรรมในพุทธศาสนา หลวงพ่อพูดหลักธรรมข้อธรรมปั๊บสมมุติเนี่ยมันเป็นสภาวะธรรมปรมัตถ์และเป็นปรมัตถสัจธรรมในสภาวะธรรมท่านไม่ยึดมั่นถือมั่นแต่ให้เรียนรู้สภาวะธรรมให้เป็นสัจธรรมเอาสัจธรรมเป็นใหญ่ นั้นเวลาเราพูดถึงสัจธรรมสัจธรรมเราไม่รู้ไอ้สัจธรรมเป็นยังไงก็ถามตัวเรามาจากไหนไม่รู้ตายไปไหนไม่รู้เอามาอาศัยก็เกิดอาศัยก็อยู่ก็กินแล้วมันเป็นเราเราเป็นผู้อาศัยก็เกิดก็อยู่ก็กินมาเรียนรู้ความจริงของเราว่าตอนเนี้ยกรรมเราเนี่ยที่มันเป็นทุกข์เพราะนิสัยเราที่เราไม่เข้าใจตัวเองเราต้องมาเรียนรู้ศาสตร์ของพุทธศาสนาเพื่อเข้าใจตัวเรามาจากไหนแล้วเราจะไปไหนเราเป็นใครแล้วมาทำอะไรทำแล้วได้ดีอะไรบ้างมันจะเป็นเหตุผลในสมมติสัจธรรมของตัวเราด้วย นั้นเวลาฟังธรรมศึกษาธรรมเนี่ยต้องเปิดใจกว้างอย่าบ้าตำราอย่าติดตำราจะติดสำนักอย่าติดศาสนาอย่าติดสิ่งที่เขาพูดเขาคิดเพราะมันธรรมะมันคือสมมติปรมัตถสัจธรรมพอพูดถึงสัจธรรมเนี่ยสมมติเนี่ยเรารู้อยู่แล้วแต่สมมติมันจะเป็นสภาวะธรรมที่เป็นตัวสัจธรรมมันเป็นตัวกรรม ไอ้กรรมมันเป็นตัวจิต หลักกรรมเนี่ยมันมีหลักในหลักธรรมคำสอนเนี่ยก็หลักกรรมไอ้หลักกรรมเป็นหลักทานหลักศีลเป็นหลักกรรมหลักกรรมมันเกิดมีจิตเป็นประธานอยู่ไอ้ตัวจิตเป็นตัวศรัทธาปัญญาและทิฏฐิเราที่เป็นตัวรักโลภโกรธหลงเป็นตัวประธานอยู่ด้วย ไอ้ตัวประธานเนี่ยไอ้ตัวจิตเราทิฏฐิเรามนะเราเนี่ยจะให้มันเห็นผิดปั๊บเนี่ยศาสนามัน
ใช่ค่ะ เขาก็เป็นให้เราทุกอย่าง
ก็เดินทางผิดไปเลย
เป็นเพื่อเราทุกอย่าง พอเราถ้าเราพร้อมที่จะสลายหายทุกสิ่งทุกอย่าง
มันก็ผิดทางไปเลย เราถือศีลเพื่ออะไรเราให้ทานเพื่ออะไรเพื่อลดทิฏฐิลดมนะเพื่อละนิสัยอนุสัย
หายเลย เราก็ต้องแบบซีลว่าจริงๆสิ่งที่เราทำมาเราเชื่อแล้วว่าเราอุ๊ยทำแบบ
ละชั่วเพื่อเป็นคนดีมันมีสภาวะธรรมที่ต้องไปขบคิดด้วย
เนี่ยเราต้องผิดกับเขา แล้วเขาต้องแบบรู้ว่าเราสำนึกจริงๆแบบบริสุทธิ์แท้นะ
นั้นเวลาเราพูดถึงศาสนาเนี่ยมันกลายเป็นเรื่องของสัจธรรม
เราต้องเป็นว่างเปล่าแบบนั้น
คือเรื่องทิฏฐิมานะคนเรื่องศรัทธาปัญญาคนเรื่องนิสัยคนอนุสัยคนที่เขายังมีทุกข์อยู่เพราะเขายังไม่เข้าใจตัว
แบบนั้นเลย แล้วทุกคนก็แบบหาสภาวะที่ตัวเอง
ศาสนาคือทานกับศีลที่เป็นข้อธรรมสมมตินี้
จะจับ ความรู้สึกนึกคิดอันไหนใช่อันไหนไม่ใช่
ตอนนี้ต้องไปนั่งขบคิดพิจารณาเอาพูดไปล่วงหน้าก่อนพูดเป็นแนวทางเป็นข้อธรรมก่อนเป็น guideline ก่อนเป็นรูปแบบของธรรมให้เราเห็นแนวทางไปก่อนเวลาปฏิบัติมันต้องมานั่งขบคิดย้อนกันอีกแล้วมาพูดทบทวนกันอีกพอเราถูกทางไหมถูกต้องไหมใช่ไหมถูกจริงหรือยังผลก็มันเกิดขึ้นแล้วหรือยังเนี่ยนะเราก็ต้องพูดตามเหตุตามผลไป
แล้วเขาจะ ใช่ค่ะเขาจะมานั่งโบกรถให้เรา เดียวแล้วแบบ
นั่นเหตุผลหลวงพ่อจะพูดต่อๆไปเนี่ยมันก็เรื่องทานและศีล
ไกด์พาเที่ยว
พอทานศีลปั๊บต่อไปทานศีลเนี่ยจะเป็นตัวจิตตสิกขาตัวทานเป็นของสมมุติทานบารมีศีลบารมีต่อไปทานกับศีลจะเป็นศีลศีลบารมีศีลบารมีมันเป็นเรื่องของจิตตสิกขาคือสติสัมปชัญญะที่เป็นตัวทานตัวศีลนั้นทานศีลสมมุติมันกลายเป็นตัวจิตหมดแล้วต่อไปนี่เป็นเรื่องจิต
ทีนี้เอาที่ว่าไปกับอาจารย์สถิตธรรมเนี่ย
สมมุติทั้งหมดเป็นเรื่องรูปแบบพิธีประเพณีเป็นเรื่องรูปแบบแล้วแต่เราจะนำปฏิบัติในรูป
อ๋อ ค่ะเล่าสู่ฟังหน่อยค่ะแชร์หน่อย
ตั้งแต่
แบบไหนแต่พอเขาเริ่มสภาวะธรรมปรมัตถ์แล้วเนี่ยมันจะเริ่มเหมือนกันมันจะเหมือนกันธรรมมันจะเหมือนกันมันไปที่เดียวกันหมด
3-4 ปีแล้วอะ เราก็ยังไม่มีทางที่ว่าจะเข้าใจจิตของเราอย่างแท้จริง
ไปที่จิตตสิกขา นั้นตัวสติสัมยาจะเป็นตัวศีลสิกขาสมาธิสิกขาปัญญาสิกขาจิตตสิกขา
ก็ ไป เขาก็ตอนแรกก็ ถ้าศีล
ตัวจิตตสิกขาเป็นตัวสภาวะธรรมของธรรมเขาเรียกตัวสภาวะสัจธรรม
หนึ่งแล้วก็ตอนนั้น ถ้าอยากจะพัฒนาอยากจะอะไรก็
นั้นตัวจิตของเรามันตัวศรัทธาปัญญาเป็นตัวทิฏฐิมนะตัวรักโลภโกรธหลงเป็นตัวทิฏฐิตัณหาละมานะเป็นอัตตา
ต่อยอดเป็นศีลนะต่อศีลแล้วเขาก็จะมีคอร์สอะไรของเขาขึ้นไปอีกอะไรเงี้ย
อะไรบ้าง
เป็นตัวความยึดติดเป็นตัวกูของกูอย่างนี้
ที่ทำแล้ว
เขา
นั้นเวลาพูดถึงสติปั๊บเนี่ยมันหมายถึงว่าตัวทิฏฐิมานะเราอีกรอบหนึ่ง
จะ ไม่ไป นอน แล้วก็ ไป
นั้นเวลาศึกษาธรรมะแต่ละขั้นตอนต้องสมมติปรมัตถสัจธรรม
อาจารย์เนี่ยกำลังจะไปแล้ว บอกเขา โบกรถเรียกเขาก่อน
ธรรมะก็สมมติปรมัตถสัจธรรม
ไม่ไปบ้านนี้ต้องออกจาก
เรียนตามให้เป็นเรียนตามให้ทำเราสมมติอย่างนี้ปรมัตถ์อย่างนี้สัจธรรมอย่างนี้เราก็สมมติอย่างนี้ปรมัตถ์อย่างนี้สัจธรรมอย่างนี้ให้มันสอดคล้องกันไปในเรื่องของสมมติปรมัตถสัจธรรมแล้วจะเข้าใจศาสนาพุทธที่เป็นตัวหลักรัตนตรัยที่เป็นตัวคุณธรรมต่อไปในการข้างหน้านี่เป็นเหตุผลของการฟังธรรมแล้วก็จะนำไปปฏิบัติ
ไปถ่ายที่มากินข้าว
ศาสตร์ธรรมตัวที่กล่าวไปเนี่ยมันเป็นเรื่องทานบารมีที่เป็นทานอุปบารมีศีลบารมีเป็นศีลอุปบารมีคือตัวสติสัมปชัญญะที่เป็นตัวสมาธิ ไอ้ตัวสมาธิเนี่ยเป็นตัวกำลังของอินทรีย์เป็นกำลังของคนที่เข้าใจการใช้สติสมาธิที่เป็นตัวมัชฌิมศีลที่กุศลจิตเนี่ยเป็นเครื่องเหนี่ยวรั้งจิตเราขึ้นไปให้จิตเราหลุดพ้นไอ้อนุสัยบางอย่างหรือว่าความรู้สึกที่มันยังมีรักโลภโกรธหลงจะเป็นให้เกิดทุกข์ในตัวเรามันต้องอาศัยสติตัวนี้แหละเป็นช่วยเหนี่ยวรั้งขึ้นไปเพื่อเราเรียนรู้สัจธรรมของจิตเราว่าจิตเราเนี่ยมันจะหลุดพ้นทุกข์ก็ต้องอาศัยสติ
ค่ะเป็นอย่างนั้นนะคะ
แต่สติเนี่ยเป็นตัวธรรมะปรมัตถ์ ไอ้ตัวสติเนี่ยเป็นตัวกรรมด้วยเป็นตัวจิตด้วยและเป็นตัวธรรมะด้วยมันรวมไปหมดเลย
ท่าน ก็อยู่เรียงรายไปเรื่อยแล้วก็ขยับไปเรื่อยๆอะค่ะ
นั้นเวลาพูดถึงตัวสติปั๊บมันพูดถึงกรรมทำจิตจิตทำกรรมไปหมดเลยมันรวมไปหมดเลย เวลาพูดรวมเนี่ยเรื่องศีลที่ตัวมัชฌิมศีลนี่นะตัวทานแต่ตัวทานอุปบารมีนี่นะถ้าพูดถึงตัวธรรมะมันเรื่องของสังขารธรรมสติที่เป็นตัวสังขารสังขารธรรมเป็นเรื่องสังขารจิตที่เป็นตัวสติสมาธิไอ้ตัวนี้เขาเรียกว่าตัวฌาน
ก็ลูกศิษย์ลูกหา ไม่จริงๆแล้วก็คือกุ
ตัวฌานเนี่ยมันตัวรู้เข้ามาเนี่ยมันเป็นมหาสติแล้วเนี่ยมันเป็นมหาสติเอสตามันจะเป็นตัวรู้ที่สงบแล้วมันทำให้รูปนามปัสสธิ รูปนามปัสสธิเนี่ยจิตมันจะว่างจิตว่างคือจิตเป็นสงบจิตตัวนี้แหละมันเป็นกรรมเป็นตัวกรรมฐานถ้าเราทำให้จิตมันสงบลงไปในธรรมชาติของคำว่าปัสสธิรูปปัสสธินามปัสสธิก็อินทรีย์ห้าพละห้ารวมเป็นตบะพอเป็นตบะปั๊บมันจะเป็นฌานเป็นฌานปั๊บจิตมันปัสสธิปั๊บปิติสุขมันจะเกิดขึ้นธรรมชาติธรรมมันจะสอนเราตรงนี้เองข้างในตอนนี้ปรมัตถ์เนี่ยธรรมมันจะตื่น คนปฏิบัติธรรมจะตื่นเมื่อสติมันสมบูรณ์แล้วเป็นฌานแล้วเนี่ยมันเกิดปิติสุขปัสสัทธิแล้วเนี่ยมันจะเห็นสัจธรรมในกรรมทั้งหมดเขาเรียกว่าเห็นคุณของธรรมเห็นคุณของการละชั่วเราเห็นคุณของแนวทางปฏิบัติมันจะรู้พร้อมไปหมดเลยนี่เป็นเหตุผลของการปฏิบัติธรรม พูดเป็นแนวทางเนี่ยคุณต้องค่อยฟังและระดับมันให้เป็นและต้องฟังเข้าใจมันถูกเพราะคุณอยากได้ดีเนี่ยคุณต้องฟังธรรมแล้วก็ลำดับธรรมในสัจธรรมให้เป็นแล้วเมื่อคุณเป็นแล้วเนี่ยฉันก็จะพูดต่อเพราะคุณฉลาดแล้ว ส่วนคนที่ยังไม่ฉลาดก็ค่อยๆคิดเอาในสิ่งฉันพูดแล้วไปขบคิดเอานอนคิดนั่งคิดเดินคิดชีวิตตัวเรายังทุกข์อยู่จะทำยังไงเราจะพ้นทุกข์คนเราในโลกมนุษย์เนี่ย มันอยู่กันได้ด้วยความน่ารักด้วยความดีเท่านั้นไม่อยู่ที่ความรักมันอยู่ที่ความน่ารักกับความดีไม่ใช่จะมารักกันแล้วมันอยู่กันรอดเลยมันไม่รอดหรอกเราจะชอบแล้วอะไรก็ช่างจะทำอะไรก็ช่างกิเลสเป็นตัวฟูมฟักให้เกิดภพชาติใหม่ๆมันสร้างรูปแบบมันดีให้เรารู้แต่สุดท้ายมันก็จะลายทีหลัง เหมือนกับยาพิษเคลือบด้วยน้ำตาลนั่นแหละ ใหม่ๆมองมันหวานต่อไปมันจะขมในสัจธรรมของมันใหม่ๆก็เหมือนสุขต่อไปก็จะเป็นทุกข์และจะเป็นเวรเป็นกรรมเป็นเรื่องบาปกรรมต่อไปด้วยเรื่องรักโลภโกรธหลงโกรธเกลียดอาฆาตผูกเวรจองเวรเรื่องความรักนี่แหละมันเป็นเหตุผลในสัจธรรมของจิตพอเรามานั่งเข้าฌานปั๊บจิตมันจะรู้แจ้งเลยว่าอย่าไปรักแบบโง่ๆเซ่อเราเนี่ยมีจิตชอบรัก ชอบแจกจ่ายความรักชอบเริ่มต้นด้วยความรักความรักคือความฝันของจิตอยากมีอยากเป็นไปเรื่อยเป็นวัฏหาวิหากรรมตัณหาเป็นอัตมันเป็นรูปราคารูปราคะเป็นที่ตัณหาละมณะของเราเป็นตถธรรมของธรรมเขากล่าวไว้ นั้นเวลาเราพูดถึงธรรมะตัวสติปั๊บมันจะย้อนกลับไปหมดเลยในรากเหง้าของเราทั้งหมดเลย ถ้าคุณเห็นอย่างนี้เมื่อไหร่นะบุคคลเนี่ยมีสมาธิิและเป็นพุทธบริษัทที่เข้าใจสัจธรรมของธรรมสมมติปรมัตถ์ พอเริ่มเข้าใจปรมัตถ์ในสภาวธรรมมันเห็นสัจธรรมสัจธรรมจะมีสองตัวคือสัจธรรมที่ตัวเราตัวหนึ่งสัจธรรมที่ธรรมตัวหนึ่งนั่นเราต้องอาศัยธรรมะคือสติมันคู่กับศรัทธาปัญญาและทิฏฐิเรานั้นตัวทิฏฐิเราคือกรรมเราตัวจิตเราตัวศรัทธาเนี่ยคือความรักไอ้ตัวศรัทธาเป็นตัวรู้สึกยินดียินร้ายแต่ความรักนั่นแหละแต่มันเป็นความรักที่ประกอบด้วยปัญญาถ้ามีปัญญามีศรัทธามีทิฏฐิประกอบอยู่ในสัจธรรมของสติมันเห็นหลักธรรมเนี่ยเป็นทานบารมีเป็นทานปรมัตถบารมีศีลบารมีศีลปรมัตถบารมีศีลตรงนี้มันเป็นตัวสติสัมยาเป็นสมาธิอุเบกขาธรรมะจะรวมไปที่จิตตรงนี้หมดเลยเขาเรียกอินทรีย์ห้ารวมเป็นพระธรรมเป็นตวะเป็นเอสกตาธรรมเป็นหนึ่ง เมื่อทำเป็นหนึ่งเนี่ยเป็นปรมัตถ์ทำเป็นหนึ่งเขาเรียกว่าตัวมัชฌิมศีลธรรมะตัวนี้แหละว่าเป็นทานบารมีทานบารมีศีลบารมีศีลปรมัตถบารมีเนี่ยมันเป็นสัจธรรมของจิตตจิตขารวมแล้วธรรมรวมแล้วเนี่ยจิตแล้วก็รวมไปกับธรรมมันจะรู้สึกมีปิติสุขในตัวเราเพราะจิตเราได้หลุดพ้นจากกองทุกข์คือโมหะจิตเราไปแล้วและหลุดพ้นจากความรู้สึกที่มันยังมีตัวตนที่เป็นความเห็นผิดของเราเข้าไปสู่กระแสธรรมและเป็นทานพระธรรมต่อไป ต่อไปธรรมเนี่ยมันก็เลื่อนตัวไปเรื่อยในหลักกรรมฐานที่เขากล่าวไว้สติรู้สติปัฏฐานสี่รูปนามปัจจทิเป็นมหาติเอตาเป็นรูปฌานต่อไปสติมันจะเคลื่อนเลื่อนกลับไปถึงธรรมชาติรู้ขันธ์ห้า ไอ้ขันธ์ห้าเนี่ยไม่ใช่ขันธ์ไม่ใช่ธาตุสี่ตัวนี้มันขันธ์ห้าหมายถึงว่าวิญญาณประกอบกับสัญญาประกอบกันแล้วเป็นสังขารสังขารเป็นผัสสะเวทนาเป็นตัวตนขึ้นมาไอ้นี่เป็นตัวหลักของปฏิสมุติบาท หลักธรรมะเป็นตัวหลักปฏิสมุติบาทเป็นหลักอิทัปปยตาของตัวมันว่ามันมีเหตุปัจจัยอย่างนี้เองมันไอ้ตัวสังขารของเราเนี่ยสังขารนอกเราคือเราได้จากพ่อจากแม่มาแต่สังขารข้างในเป็นตัวกรรมเป็นตัวนิสัยอนุสัยเราเวลาเราศึกษาธรรมะปั๊บพอรู้สังขารปั๊บเห็นสังขารธรรมเห็นสังขารเราปั๊บเราเอาสังขารธรรมเนี่ยเป็นหลักไม่เอาสังขารเราเป็นหลักถ้าสังขารเราเป็นหลักเขาเรียกอารมณ์เพราะคนหลงอารมณ์มันจะหลงอารมณ์ตัวเองไปเรื่อยเรื่อยหลงยินดียินร้ายในอารมณ์ไปเรื่อยตั้งตัวตนไปเรื่อยจินตนาการไปเรื่อยไอ้นี่ ราคะโมหะมันไม่สิ้นมันเป็นอัตมันตัวตนถ้าเราไปติดธรรมะแล้วหลงตัวเองตัวเองมีธรรมะมันก็จะเป็นอุปาทานในธรรมชาติจิตนี้เขาเรียกว่าอารูปราคะ ไปสำคัญมันหมายว่าเราดีเพราะเรามีเราเป็นและคิดว่าเรามีธรรมะอย่างโน้นอย่างนี้ธรรมะมันไม่มีหรอกมีแต่ละชั่วเป็นธรรมะนี่เราต้องรู้คำว่าละชั่วเราต้องรู้ธรรมะตัวจิตตัวเนี้ยมันเรื่องตัวรู้ของสติสัมปชัญญะตัวเนี้ยนะที่ธรรมชาติรู้สังขารเนี่ยแต่งั้นสังขารจะเป็นโลกิยะกับโลกุตระ ธรรมะจะแยกตรงนี้เลยว่ามันเป็นโลกุตระกับโลกิยะ โลกิยะเนี่ยมันเรื่องของนิสัยสัตว์ตัวกูของกูเป็นตมันตัวตนมันชอบอ้างสมมติอ้างนู่นอ้างนี่ชอบอวดนู่นอวดนี่ธรรมะไม่ต้องอวดหรอกเพราะมันละชั่วมันไม่เกี่ยวกับอวดอะไรทั้งนั้นมันละชั่วแล้วมันก็จะดีทีละชั่วของมันอีกเช่นนี้เช่นนี้ เมื่อเราเข้าใจธรรมะปรมัตถ์ในเชิงปรมัตถ์สัจธรรมตัวนี้แล้วเนี่ยมันจะเห็นสัจธรรมเนี่ยในใจเราเห็นสัจธรรมในจิตคือสติสัมยาหรือตัวสังขารธรรมอันนี้เป็นปรมัตถ์หมดแล้วนะ แต่เป็นสภาวธรรมนะดังนั้นธรรมะก็จึงให้เรียนรู้สภาวธรรมเนี่ยอย่าไปหลงเพราะธรรมะทั้งปวงไม่ควรยึดมั่นถือมั่นแต่พยายามเข้าใจสัจธรรมของมันคือเข้าใจสภาวธรรมของมันในสภาวธรรมของมันเนี่ยตัวสติสัมปชัญญะเป็นสติสัมปชัญญะที่รู้สติปัฏฐานสี่รู้รูปนามขันธ์ห้าแล้วไปรู้ขันธ์ห้ารู้ขันธ์ภายในนี้แล้วมันสามารถระงับขันธ์เป็นปัสสัทธิอีกเหมือนจิตเรามันนิ่ง เหมือนจิตเราไม่อยากยินดีแล้วมันนั่งเฉยๆจิตมันจิตนิ่งไปหมดเลย มันปัจจัยนอกรูปนามปัจจัยกายจิตปัจจัยต่อไปมันก็เรื่องอารมณ์รู้ความรู้สึกมันปัสสัทธิมันจิตมันว่างๆจิตมันนิ่งๆจิตมันเฉยๆอยู่ มันจิตเราเนี่ยเป็นจิตเด็กน้อยธรรมะเหมือนพ่อแม่ นั้นจิตเรามันจิตเด็กน้อยเนี่ยมันจิตมันไม่มีอะไรเนี่ยมันจิตไร้เดียงสานะจิตตัวนี้แหละมันเริ่มเป็นกุศลของตัวมันเอง จิตเราจะเป็นกุศลในตัวจิตเราเมื่อจิตเราเนี่ยสามารถเข้าไปในสมาธิในอรูปฌานแล้วจิตเราจะนิ่งมันไม่มีกิเลสเลยแต่มันมีรู้สึกก็มันอยู่เป็นตัวมันอยู่มันพร้อมจะเป็นธาตุธรรมคือเดินตามพ่อแม่ต่อไป นั้นธรรมะมันจะเหมือนพ่อแม่ดูแลบุตรบุตรก็คือจิตเราที่มันยังมีธรรมชาติเข้ามันยังรักโลภโกรธหลงอยู่เห็นผิดอยู่พอจิตเราเดินเข้าไปในรูปฌานปั๊บเนี่ยเมื่อศรัทธามันเกิดตรงนี้แล้วเนี่ยจิตเราเนี่ยมันจะโอนโคตรเป็นอริยจิตเป็นโสดามรรคโสดาผลสกิทานาคาอรหัตมันจะโอนโคตรกันตรงนี้แหละ มันจะโอนเนี่ยหมายถึงว่าจิตเราเนี่ยมันเข้าใจคุณของพระธรรมก่อนแล้วแยกแยะจิตเรากับธรรมะออกชัดเลยว่าเราเหมือนลูกธรรมะเหมือนพ่อแม่เราจึงเคารพพ่อแม่ทานบารมีหน้าที่เราต้องทำศีลบารมีเราต้องที่ต้องทำในสมมติปรมัตถธรรมมันจะเป็นกฎของกรรมเลยแต่เนี่ยกูจะทำชั่วไม่ได้กูต้องดีตามรูปแบบทานบารมีตัวทานเนี่ยคือการให้ข้าวของสิ่งของให้ความรักให้ความเมตตาให้น้ำพักน้ำแรงให้ความช่วยเหลือสงเคราะห์มันเรื่องรูปเรื่องนามเราหมดเลยทานเนี่ยมันกำกับรูปนามไม่หมดอ่ะมันต้องดีหมดเลยต้องแบ่งหมดเลยมีอะไรก็ช่วยเหลือสัตว์โลกไปตัวจิตก็เหมือนกันต้องช่วยสงเคราะห์ช่วยกตัญญูซื่อสัตย์เมตตาเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มันเป็นเหตุผลทางธรรมเหมือนให้จิตเรานี่เดินทางธรรมเป็นทานบารมีทานมันกำกับเป็นจิตเราเป็นจิตคนบุญเราเป็นคนบุญคนบุญคนบุญไม่ใช่คนบ้าบุญคนบุญคนบุญไม่ต้องคิดอะไรมากแล้วก็จะช่วยไปทำดีไปเรื่อยๆแล้วมันจะดีเองเพราะเรามีพ่อแม่เป็นตัวครูอยู่แล้วนั้นลูกกับพ่อแม่ลูกต้องรู้ว่าพ่อแม่มีภาวะธรรมอย่างไรหรือธรรมะที่เป็นลักษณะพ่อแม่เนี่ยเป็นธรรมชาติธรรมสมมติปรมัตถ์อย่างไรมันเห็นภาพแล้วเราก็เดินตามเส้นธรรมของคุณนี้ไปแล้วเดินตามพระพุทธเจ้า เดินตามคุณของพระพุทธเจ้าเดินตามคุณของพระธรรมที่เป็นศาสนาต่อไปเป็นปรมัตถธรรมต่อไปเนี่ย พูดเป็นแนวทางของการให้ปัญญาไปก่อนแต่เวลาปฏิบัติเนี่ยมันเรื่องรายละเอียดอีกเยอะมันต้องใช้ขันติสัจจะเรื่องเขาเรียกว่าต้องอาศัยปฏิรูปเทสวาโสก็นะจากธรรมสี่แล้วต้องอาศัยนะ มันต้องอาศัยกัลยาณมิตรอาศัยสตบุรุษ อาศัยการขบคิดแล้วเรามานั่งคิดพิจารณาเพิ่มเติมเพื่อเราเข้าใจศาสตร์จะทำต่อไป นั้นมาพูดถึงสติสมาธิตัวฌานในรูปฌานอรูปฌานที่เป็นสังขารธรรมธาตุรู้เป็นคุณของพ่อแม่กับบุตรแล้วเนี่ยเราอุปมาให้ฟังว่าเราเหมือนลูกธรรมะสติแล้วเหมือนพ่อแม่เนี่ยมันเป็นศาสตร์ของธรรมะคุณเรียกบารมีธรรม มันเป็นธรรมะบารมีเป็นศาสตร์ของโลกุตระ นั้นจิตลูกจะเป็นโลกุตระจิตเป็นอริยจิตหรืออริยเจ้าผู้คนไม่มีกิเลสคือคนถอนอุปาทานในจิตตัวเองออกไปได้แล้วจิตมันผ่องแผ้วได้แล้วมันต้องอาศัยตัวสติต่อไปต่อไปสติมันจะกระเถิบไปถึงอริยสัจสติรู้สติปัฏฐานสี่รู้ขันธ์ห้าเป็นรูปฌานรูปฌานต่อไปสติมันกระเถิบไปถึงอริยสัจ พอรู้อริยสัจตอนนี้มันไม่ใช่กำหนดรูปนามมันกำหนดศาสตร์สัจธรรมทุกขตา มันกำหนดตัวทุกขตาไอ้ทุกขตาเนี่ยมันอยู่ตรงไหนมันมีอะไรเป็นปัจจัยเกิดทุกขตาไอ้ตัวทุกขตาที่เป็นอัตตาอัตตาตัวกูกูกับทุกขตานั้นให้ตัดอัตตาออกให้ที่เพื่อดับทุกขตาอัตตาเนี่ยมันเรื่องของสัญญาขันธ์วิญญาณขันธ์สังขารขันธ์นิติตัณหามานะอารมณ์ตัวตนของเราที่สำคัญหมายว่าเราดีเรามีเราเป็นเนี่ยมันต้องเอาจิตเราที่เป็นตัวลูกเนี่ยไปเรียนรู้หลักธรรมวิสุทธิ ไอ้ธรรมวิสุทธิตัวเนี้ยมันคือตัวสติโพชฌงค์ ตัวสติโพชฌงค์เป็นตัวศาสตร์สัจธรรม เมื่อพ่อเราเนี่ยดีแม่เราดีเราเป็นลูกเราเดินตามพ่อแม่ศาสตร์ของสัจธรรมตอนนี้คือขาดศาสตร์โอนโคตรการเป็นอริยจิตการเป็นอริยจิตเนี่ยคนนั้นต้องฝึกเอาชนะตัวเองโดยตัวเอง คือยอมรับความจริงที่ว่าเราไม่ดีแล้วพยายามให้มันดีนะดีตรงที่เราต้องรู้จักคำว่าคุณของพ่อแม่คือคุณของพ่อแม่คือสติที่เป็นสติโพชฌงค์หรือเป็นมรรคตัวนี้เราต้องรู้คุณของธรรมะนี้ คุณของธรรมะนี่ตัวสติเนี่ยมันจะเป็นตัวฌานและตัวญาณไอ้ตัวฌานในรูปฌานรูปฌานได้เป็นตัวญาณตัวญาณเนี่ยสติโพชฌงค์มันจะเป็นมรรคแล้วมันจะเป็นนิโรธ คำว่านิโรธของสติธรรมะจะเป็นธาตุรู้ที่มันมีธรรมชาติของปัญญาวิมุตติกับเจโตวิมุตติไอ้ตัวปัญญาวิมุตติในสติมันจะรู้แล้วมันจะว่าง สงบว่างมันเป็นตัวปัญญาวิมุตติส่วนธรรมะมันจะเป็นเจโตวิมุตติมันคือ สะอาดบริสุทธิ์ มันธรรมชาติธรรมสองตัวนะครับปัญญาวิมุตติกับเจโตวิมุตติธรรมชาติธรรมเนี่ยมันเข้าถึงสัจธรรมสองตัวได้เรียกว่าเราเคารพธรรมะแม่แม่คือปัญญาพ่อคือแรงงานอย่างเงี้ยนะมันจิตสองดวงเรื่องเนี้ยไอ้ตัวปัญญาวิมุตติเนี่ยมันเหมือนดังแม่ดูแลบุตรไอ้พวกเจโตมุตติเหมือนพ่อที่หาสมบัติให้พ่อแม่มาดูแลบุตรมันเป็นธรรมชาติธรรมคุณทั้งคู่ นั้นธรรมชาติธรรมสัจจะของสติสัมปชัญญะเนี่ยมันดังบิดามารดาดูแลบุตรเขาจึงแบ่งแยกไว้เป็นตัวปัญญาวิมุตติกับตัวเจโตวิมุตติสติมันเข้าไปตั้งมั่นเป็นมรรคจิตและเป็นนิโรธปั๊บเนี่ยมันจะเป็นตัวปัญญาวิมุตติก่อน เมื่อปัญญาวิมุตติสมบูรณ์แล้วมันจึงเป็นเจโตวิมุตติต่อเมื่อมันเจโตวิมุตติสองตัวนี้รวมแล้วรวมเป็นหนึ่งแล้วจิตมันจะว่าง ทุกอย่างดับว่างหมดไม่มีอะไรเป็นสัตว์บุคคลตัวตนมันมีสัจธรรมของความว่างที่เป็นคุณปรากฏชัดอยู่นี่แหละคือตัวแก่นของศาสนาโลกตัวนิพพานหรือนิโรธ มันตัวสงบว่างแล้วในตัวสงบว่างมันเป็นตัวทานปรมัตถบารมีเป็นศีลปรมัตถบารมีแล้วเป็นวิสุทธิศีลวิสุทธิธรรมเป็นสัจธรรมไปเลย เราเป็นบุตรรู้คุณของพ่อแม่รู้คุณของธรรมเหมือนดังพ่อแม่แล้วก็เดินตามไปจิตมันก็จะโอนโคตรไปอริยจิตไปเรื่อยๆตามลำดับของวาสนาบารมีคน นั้นสัจธรรมตัวนี้มันเป็นแนวทางปฏิบัติในหลักของพุทธศาสนาที่สอนสมมติปรมัตถสัจธรรมเอาไว้เวลาเราศึกษาก็ค่อยๆเรียนรู้สมมติปรมัตถสัจธรรมของเราไปด้วยแล้วก็เป็นสัจธรรมคู่สัจธรรมไปลูกเดินตามพ่อแม่ เหมือนเราเดินตามสัจธรรมของพระพุทธเจ้าไม่ได้เดินตามธรรมะพระพุทธเจ้าเดินตามสัจธรรมของพระพุทธเจ้าธรรมะของพระพุทธเจ้าเนี่ยมันมีสมมติปรมัตถสัจธรรมนู้สัจธรรมมันจึงเป็นตัวแก่นของศาสนาเขาเรียกตัวคุณ ตัวคุณเนี่ยเป็นตัวปรมัตถสัจธรรมของจิตหนึ่งหรือตัวธรรมหนึ่งธรรมะตัวนี้เป็นตัวจิตตัวธาตุรู้ นั้นตัวธาตุรู้เนี่ยมันเรื่องของสติสัมปชัญญะเรื่องฌานในรูปฌานรูปฌานเป็นมหาติตาเนี่ยเป็นปัจจัยที่จิตเนี่ยปิติสุขเกิดกับเราเนี่ยเราก็อาศัยศรัทธาเราปัญญาเราครบในธรรมะไปเรื่อยๆจนศรัทธาเราเนี่ยเป็นศรัทธาเป็นศรัทธาวิสุทธิเรื่องวิญญาณวิสุทธิ แล้วก็ศรัทธาปัญญาประกอบเป็นสังขารเป็นสัญญาวิสุทธิเป็นสังขารวิสุทธิเป็นทิฏฐิวิสุทธิมันละอัตมันตัวตนแล้วก็กลายเป็นคนบริสุทธิ์ ถ้าเราบริสุทธิ์รู้คุณพ่อแม่แล้วเนี่ยจิตมันจะโอนโคตรเป็นลูกที่ดี เป็นคนที่ดีเป็นลูกพุทธเจ้าเป็นลูกพุทธเจ้าเนี่ยต้องรู้ว่าพุทธเจ้าท่านมีมหากรุณาธิคุณไม่มีประมาณลูกแม่ก็เป็นคนดีรู้จักกตัญญูรู้คุณมันเป็นศาสตร์ของคุณธรรมทำให้ใจเราตื่นรู้ว่าธรรมะเนี่ยมันคือคุณธรรม ธรรมะไม่มีอัตมันตัวตนเป็นเรื่องของการทำดีมนุษย์ละชั่วมนุษย์เป็นคุณธรรมเส้นธรรมของธรรมเนี่ยมันคือเส้นคุณธรรมของใจแต่มันมีสมมติอยู่แต่สมมติมันยังไม่ใช่ปรมัตถ์ในสภาวะก็ไม่ใช่เป็นสัจธรรม มันที่ทางคุณธรรมคุณเลยเหตุผลตอนนี้เวลาเราไปถึงแล้วมันจะเป็นคำตอบให้เราเองมันเป็นเหตุผลของเราจะรู้เองเห็นเองมันจะเข้าใจและจะตื่นรู้เมื่อตื่นรู้แล้วจิตมันก็ลดทิฏฐิลดมานะดับตัวตนได้อยู่แบบเด็กน้อยไร้เดียงสาอยู่อย่างพ่อแม่รู้คุณเป็นเหตุเป็นผลของจิตที่ว่างและก็รู้คุณและมันเป็นเหตุผลสัจธรรมหน้าที่ของจิตมันก็ดำเนินไปตามเส้นทางธรรมของพุทธองค์มันเป็นศาสตร์สมมติปรมัตถสัจธรรมสัจธรรมตรงนี้มันเรื่องของเหตุและผลของจิตจำคิดนึกรู้สึกเรามันทำให้จิตใจเรานี่เปลี่ยนไป มันต้องไปคิดอะไรเลยวันๆอยู่ด้วยความรู้สึก ไม่ต้องไปรู้อะไรเลยรู้แค่ความรู้สึกเราตัวเดียวว่าวันนี้รู้สึกอย่างไรเราใช้แค่ความรู้สึกเราเท่านั้นไม่ได้ใช้จำคิดเห็นคือไม่ใช้สัญญาวิญญาณสังขารว่าเป็นชีวิตแต่สัญญาสังขารมันเป็นกิเลสเป็นตัวเรามันทำให้เราเนี่ยมีความรู้สึกอวดรู้อวดดีหลงตนถือตนอยู่เรื่อยๆต่อไปแล้วก็ใช้แค่ความรู้สึก เพราะตัวรู้สึกเนี่ยมันตัวกรรมที่มันท่องเที่ยวในจักรวาลมันจะเป็นผู้ตื่นรู้ในสรรพสิ่งทุกสิ่งเองไม่ต้องไปอ่านตำราก็เนี่ยไม่ต้องไปอะไรมันรู้มันเองรู้ว่าธรรมชาติเลยจิตรู้ธรรมชาติของพุทธะพุทธะผู้ตื่นแจ้งโลกเนี่ยมันก็จะตื่นแจ้งไปหมดเลยรู้เลยว่าทุกข์มันมีอะไรเป็นปัจจัยจะดีจะชั่วมีอะไรเป็นปัจจัยและจะดีนะดาสายอะไรเป็นปัจจัยมันจะรู้แจ้งในความรู้สึกของเราเท่านั้นเองไอ้ตรงนี้แหละเขาเรียกมโนกรรม กรรมเรามโนกรรมตื่นแล้วถ้ากรรมเราตื่นแล้วใจเราเป็นพุทธะแล้วมันจะเข้าใจธรรมะพุทธะ รู้คุณพ่อแม่รู้เรื่องศาสนาจิตตื่นเป็นพุทธะเมื่อจิตตื่นพุทธะพุทธะมีหน้าที่ชำระจิตตื่นให้ผ่องแผ้วทำจิตผ่องแผ้วทำจิตผ่องแผ้วได้ธรรมมันจึงรวมไปที่ใจเราดวงเดียวไม่มีอะไรเท่านั้นไม่รวมที่คิดที่เห็นที่สมมุติบัญญัติรวมไม่ได้เพราะใจเราเป็นตัวรู้ธรรมะธรรมคุณแล้วมันจึงอยู่เหนือเหตุเหนือผลไปแล้วนั้นคนที่รู้แจ้งแล้วมันจึงเป็นคนเหมือนคล้ายๆคนไม่มีสติปัญญาแต่เป็นคนเข้าใจชีวิตเข้าใจศาสตร์ชีวิตเข้าใจศาสตร์ที่เป็นศาสตร์คุณรู้เหตุผลชีวิตที่ทำอย่างทำให้มันมีค่ามีประโยชน์ไปตลอดเวลานี่ศาสตร์โลกุตระ เมื่อโลกุตระบางครั้งในสังคมเราก็เชื่อว่าโลกุตระคือการเข่งทางนู้นอย่างนี้หลวงพ่อคิดว่าธรรมะที่มีปัญหาหลวงพ่อมาพูดแจกแจงอย่างนี้เพื่อไม่ให้มันมีปัญหาเพราะให้อยากให้มนุษย์มันเข้าใจตัวมันเองมากกว่าอยากให้คนทุกคนเรียนรู้ศาสนาให้มันเข้าใจสัจธรรมให้ตัวเองเป็นพุทธะซะ เมื่อเราเป็นพุทธะแล้วความมืดบอดในจิตมันจะหายไปเองมันจะเป็นผู้ตื่นรู้หน้าที่และชีวิตที่มันเหลืออยู่แล้วมันจะทำอะไรมันจะรู้จักหน้าที่ที่ดีของมันเองเนี่ยเรียกอริยชน อริยชนเนี่ยคือเขารู้หน้าที่เขาว่าจะทำอย่างไรให้เราเนี่ยเป็นคนดีจากการทำดีให้โลกได้พึ่งประทานบารมีทานบารมีทานปรมัตถบารมีคือการแบ่งน้ำพักน้ำแรงสติปัญญาเข้าของสิ่งของช่วยเหลือสัตว์โลกจิตเราก็งดเว้นเบียดเบียนไม่โลภหลงมันละอัตมันตัวตนไปจิตมันก็บริสุทธิ์จิตมันก็เรียบง่ายทำเป็นธรรมชาติของมัน ธรรมชาติที่เรียบง่ายแต่มันไม่เรียบง่ายอย่างที่คิดหรอกเพราะว่าโลกมันถูกสมมติเยอะเราจะทำให้เรียบง่ายเหมือนพ่อแม่ลูกเต้ามันมีค่านิยมความเชื่อทางโลกและทางเรานั้นเวลาเราเข้าบ้าน พ่อแม่เป็นอะไรมาเป็นตำแหน่งอะไรกลับบ้านมันก็เห็นมีอะไรก็มีพ่อมีแม่มีลูกมีหลานมีพี่มีน้องเป็นธรรมชาติธรรมที่เรียบง่ายพอออกมาจากบ้านมันมีมึงมีกูมีศักดินาตัวตนเป็นโลกสมมติมารยาธรรม ธรรมะเนี่ยถ้าดูจริงๆแล้วเหมือนของอยู่ในบ้านเรา พ่อแม่เป็นนายกแม่เป็น พ่อเป็นนายกแม่เป็นชาวนาก็รักกันดูแลกันเขาไม่เอาศักดินาหน้าตามาใช้กันหรอกเขาใช้ความรู้สึกกันไปเลยห่วงกันรักกันเมตตากันลูกเขาเองยังจนไร้เดียงสาไม่มีปัญญาไม่จบมหาวิทยาลัยพ่อแม่เนี่ยเป็นนายกก็ยังดูแลลูกเต้าที่ไม่มีการศึกษาไร้เดียงสามาเลี้ยงหมาตัวหนึ่งเลยก็ต้องเลี้ยงให้เป็นผู้เป็นคนขึ้นมานั้นศาสตร์ของความเป็นจริงเนี่ยมันคือสัจธรรมตรงเนี้ยชีวิตถ้ามันไม่ถูกโลกมารยาเขาครอบงำเสียก่อนมนุษย์จะเป็นสัจธรรม ความรักที่มันไม่มีชนชั้นความรักที่มันไม่แบ่งแยกแตกแยกความรักที่เป็นเรื่องความหวังดีและความหวังดีเป็นความหวังดีที่บริสุทธิ์ปรารถนาความหลุดพ้นจากกองทุกข์ของพ่อแม่ที่มีให้บุตรและลูก และลูกก็มีความรักที่ปรารถนาให้พ่อแม่พ้นทุกข์มันเป็นศาสตร์สัจธรรมเลยมันเป็นธรรมะสัจธรรมในครอบครัวเลยถ้าเราเข้าใจครอบครัวที่มันไม่โดนโลกมารยาครอบงำเสียก่อนเราเห็นสัจธรรมในครอบครัวครอบครัวของเราเนี่ยเป็นวัดได้เป็นพระได้ทุกคนเป็นอริยชนได้หมด ไม่ได้ห้ามการเป็นอริยะ ผัวเป็นอริยะได้เมียเป็นอริยะได้พ่อเป็นอริยะได้ทุกคนเป็นอริยะได้ไม่ใช่อริยะขึ้นอยู่กับพระ ไม่ใช่พระคือเป็นผู้ประเสริฐอยู่ฝ่ายเดียวทำดีของคนประเสริฐกว่าความยึดมั่นถือมั่นว่าพระดีถ้าพระทำดีมันไม่ใช่เส้นทางของธรรมที่เป็นธรรมคุณแล้วก็พระท่านก็หลงทางไปเองนั้นสายของธรรมะเนี่ยเป็นศาสตร์สมมติปรมัตถธรรมเนี่ยต้องไปขบคิด เวลาขบคิดเนี่ยมันก็ต้องเหตุผลและสัจธรรมต้องไปนั่งพิจารณาตัวเหตุผลตัวตนเอาเราวันนี้เทศเนี่ยแนะนำตัวนี้แหละเพราะศาสตร์การพูดเป็นแนวทางไปก่อนเอาไปคิดเอาเวลานั้นก็ค่อยมาว่าอีกทีว่ามันเป็นเส้นทางปฏิบัติแบบไหนแบบไหนจะทำยังไงก็มาขึ้นรายละเอียดเอาอีกทีนึงว่ากันไปเป็นเรื่องเรื่องเรื่องแยกแยะเป็นตอนๆไปนี่พูดเป็นแนวทางให้เข้าใจเท่านั้นเองเอาละจบไว้เท่านี้ก่อน